สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ในภาษาฟินแลนด์เรียกว่า Sormustinkukka นะคะ ส่วนในภาษาอังกฤษเรียกว่า Foxglove ค่ะ คนสมัยก่อนนะคะ ย่าๆยายๆนะคะ ก็จะปลูก Sormustin เนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดับนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ชนิดนี้มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ คือเป็นยารักษาโรคหัวใจค่ะ แต่หญิงไม่ทราบนะคะว่าเขาเอาส่วนไหนมาเป็นยานะคะ Sormustin มีถิ่นกำเนิด จากภาคตะวันตกของประเทศนอร์เวย์ สหราชอาณาจักร และก็ทางใต้ของโมร็อกโกนะคะ แต่ที่แน่ๆวันนี้หญิงมาพบในป่าลึกของประเทศฟินแลนด์ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หญิงแค่อยากแบ่งปันความสวยงามให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็คือเดินเข้าป่าไปเจอดอกนี้คือสะดุดเลยค่ะ สวยงามมากๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปยาวๆนะคะ สวัสดีค่ะ